ไอยาโซ ออริจินัล Tea ค่ะทำมาจากสมุนไพร 9 ชนิดด้วยกันนะคะจากธรรมชาติที่ไม่ตัดต่อพันธุกรรม ชาตัวนี้ import มาจากสหรัฐอเมริกานะคะ มีตาประทับฮาลาลนะคะ คนอิสลามทานได้ และไร้คาเฟอีน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่มีผลกระทบกับสุขภาพใดๆ ชาตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะ ชาตัวนี้ใช้พลังของธรรมชาติค่ะ ช่วยไปปรับสมดุลของลำไส้ และเขาทำงานยังไงคะ เขาไปช่วยกระตุ้นค่ะ ให้ระบบลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กำจัดของเสียที่ติดอยู่บนกำแพงลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ และอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นคะ สุขภาพของลำไส้ดีขึ้นค่ะ ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น การขับถ่าย การย่อยอาหารดีขึ้น แล้วมีผลดีมากกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ มีลูกค้าหลายคนโทรเข้ามาคุยนะคะ แล้วเข้ามาชมสินค้าด้วยว่า ข้อที่ 1 ทำไมอยู่ดีๆ นอนหลับมากขึ้น ทำไมชาทำให้นอนเร็วขึ้น นอนนานขึ้น จากคนหลายๆท่านที่นอนแค่ 2-3 ชั่วโมงต่อคืน เดี๋ยวนี้นอน 6-8 ชั่วโมง อันนี้คือสุดยอดมากๆนะคะ ใครที่มีพ่อแม่สูงอายุแล้วนอนไม่ค่อยหลับ ขอแนะนำชาตัวนี้เลยค่ะ ช่วยหลับลึกและหลับสบาย ข้อที่ 2 ค่ะ มีหลายๆท่านที่เข้ามาชมอีกว่าผิวรู้สึกกระจ่างใสและรู้สึกชุ่มชื่น คือถ้าร่างกายเราลำไส้ทำงานได้ดีนะคะ มันก็เอฟเฟกถึงร่างกายส่วนอื่นๆด้วย และยังมีอีกนะคะ หลายๆคนที่ไม่ได้เป็นประจำเดือนมาตั้งนานแล้ว หรือว่าท้องบวม ชาตัวนี้ก็มีผลดีด้วยค่ะ มีหลายๆท่านโทรเข้ามาบอกนะคะ ว่าประจำเดือนอยู่ดีๆ ที่ไม่ได้มาตั้งนานกลับมา หรือประจำเดือนที่เคยหนักปวดท้องหงุดหงิด อาการพวกนี้หายไปโซอยากจะแนะนำนะคะ ใครที่สนใจนะ บางท่านก็มีด้วยนะคะที่ไปตรวจคอเลสเตอรอลแล้วหมอก็บอกว่า เอ๊ะ คอเลสเตอรอลลดลง ไม่ต้องกินยาคุมคอเลสเตอรอลแล้วนะ บางท่านที่เป็นเบาหวานก็เจอว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะ ปรับตัวสมดุลได้ดี อยากจะแนะนำนะคะ ท่านที่อยากจะเห็นผล 100% ให้ทานชาตัวนี้อย่างน้อย 2 เดือนนะคะ ทานให้ครบ 2 เดือนจะได้ดีท็อกซ์ทั้งหมด บางท่านเนี่ยทานแค่ 7-10 วันก็เห็นผลลัพธ์แล้ว แต่ยังไงก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้กินให้ครบโดส และอย่างนี้ค่ะ ลองมาดูวิธีการต้มชาตัวนี้กันดีกว่าค่ะ อะค่ะ ตอนนี้เรามาฟังสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัว ISO Instant Tea ISO Instant Tea ทำงานยังไงคะ ทำงานคล้ายกับ Original Tea เลยค่ะ แต่เขาไม่ได้ใช้พลังธรรมชาติเท่าสมุนไพร 9 ตัวของ Original Tea นะคะ ตัว ISO Instant Tea เขาใช้ไฟเบอร์ที่ทำมาจากข้าวโพดค่ะ และจดสุทธิบัตรด้วยนะคะ ไฟเบอร์ที่ทำมาจากข้าวโพดอันนี้ชื่อว่า Nutriose ค่ะ Nutriose Fiber ตัวนี้ไม่เหมือนไฟเบอร์ตัวอื่นนะคะ ไฟเบอร์ตัวอื่นไม่ใช่ทุกตัวทำงานได้เหมือนกันหรือมีอานุภาพที่ดีเท่าเทียมกันนะคะ Nutriose ตัวนี้ทำงานยังไงคะ ตอนเขาเดินทางในระบบลำไส้ เขาจะแปลงกายตัวเองเป็นตัวเหมือนเจลเหนียวๆค่ะ อุจจาระไขมันที่ติดอยู่บนกำแพงลำไส้จะหลุดออกมากับเจลตัวนี้ แต่เจลตัวนี้ยังไม่จบงานค่ะ ยังไม่พอเท่านี้ พอไปเจอกับโปรไบโอติกหรือว่าแบคทีเรียเขาเจอเจลตัวนี้แล้วเขาแบบอร่อยมาก เอามากินค่ะ so พูดง่ายไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ นอกจากจะกำจัดของไม่ดี ก็ยังมาเป็นพรีไบโอติกให้โปรไบโอติกอีกค่ะ so ใครที่อยากจะเห็นผลเร็วๆ หรือขี้เกียจต้มชานะคะนำ1ซองมาค่ะเขย่ากับน้ำ 500 ml ค่ะ แค่นี้เองจบแล้วค่ะ ง่ายมาก ดีท็อกซ์แบบง่ายๆ เร็วๆนะคะ 7-10 วัน แต่ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ จะแนะนำให้ดีท็อกซ์ร่างกายอย่างน้อย 1-2 เดือนนะคะ และเราไปพบกับสินค้าตัวต่อไปค่ะ สมัยนี้นะคะ ทุกท่านมีตารางชีวิตที่เต็มมากๆ ทุกคนยุ่งมากแค่ใช้ชีวิตแค่หาเงินดูแลทุกคนไปเรียนหนังสือ แล้วไม่มีเวลาที่จะดูแลโภชนาการของตัวเอง ทุกคนก็อยากนะ ทุกคนรู้หมดค่ะว่าการทำโภชนาการและการกินให้ถูกให้ครบ 5 หมู่กลุ่มนี้กินยังไง แต่คนส่วนมากทำไม่ได้ค่ะ วันๆนึงยังกินผักไม่ถึง 3 อย่างเลย ขอแนะนำค่ะ นูทราดริ้งค์ ค่ะ นูทราดริ้งค์ ทำอะไรคะ ช่วยทำให้ชีวิตที่ยุ่งเหยิง ยุ่งไปน้อยลงนิดนึงค่ะ ช่วยยังไงคะ เพียงแค่ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ตัว นูทราดริ้งค์ มีอะไรให้ท่านบ้างคะ เต็มไปด้วย 72 แร่ธาตุด้วยกันนะคะ ถ้าฟังไม่ผิดนะคะ 72 แร่ธาตุด้วยกัน วิตามินที่ครบครันถึง 10 ตัวด้วยกันนะคะ รวมถึงวิตามิน B complex ทั้งหมดนะคะ ยังไม่พอค่ะ มีพืชผักผลไม้ 5 สีนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า antioxidant นี่เอง ถึง 20 ชนิดด้วยกัน ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ ใน 1 ช้อนโต๊ะยังมีอีกนะคะ พืชผักผลไม้ที่เป็นจำพวกสีเขียวค่ะ พวกนี้ทำอะไรคะ เป็น antioxidant ชนิดหนึ่งแล้วเพิ่มออกซิเจนในเลือด สุดยอดมากๆเลยนะคะและมีอีกไหม มีอีกไหม สำหรับ นูทราดริ้งค์ มีอีกค่ะ มีกรดอะมิโนอีก 18 ตัวด้วยกันที่มาช่วยซ่อมแซมร่างกายนะคะ พวกระบบประสาท เส้นเลือดนะคะ ฮอร์โมนการผลิตของเอนไซม์ เยอะมากๆเลย นูทราดริ้งค์ อันนี้ ถ้าสนใจรายละเอียดนะคะ ไปติดต่อคนที่ส่งสไลด์นี้ให้ท่านนะคะ ทุกครั้งที่เปิดขวดเสร็จแล้วกิน 1 ช้อนโต๊ะทุกวันตอนเช้าก่อนทานอาหารเช้านะคะ แล้วเก็บเข้าไปในตู้เย็น แค่นี้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมาผสมวิตามินเยอะแยะ ไม่ต้องมีอาหารเสริม 10 ขวดแล้วมานั่งผสมน้ำผงผักในน้ำหรือว่าใน blender นะคะ ให้ทานแค่ นูทราดริ้งค์ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สินค้าสุดท้ายค่ะ สินค้าน้องใหม่เลยนะคะ ที่ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว สินค้านี้สำหรับคนที่ใช้ชีวิตเต็มร้อยค่ะ คนที่ทุกวันต้องตื่นมาแล้วดื่มคาเฟอีนหรือเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หยุดกินพวกนี้ได้แล้วค่ะ มากิน NRG แค่ 1 เม็ด ชูกำลังยังไงคะ NRG มีคาเฟอีนที่ทำมาจากชาเขียวค่ะ ส่วนนอกจากจะได้พลังงานแล้ว คุณจะได้รับอะไรคะ สารต้านอนุมูลอิสระจากชาเขียวนะคะ มีตัวสารสกัดจากส้มขมนะคะ ที่จดสูติบัตรเหมือนกันค่ะ ที่ชื่อ Advanta C Advanta C นี้มาช่วยอะไรคะ มาช่วยปรับสมดุลของการเผาผลาญของร่างกายค่ะ และหลายท่านที่บอกว่าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลดเลยทำไมไม่เห็นผลเลย มันเกี่ยวกับการเผาผลาญละค่ะ ระบบเผาผลาญของท่านไม่ดี ซึ่งมาจากการที่ลำไส้ของท่านทำงานไม่ดี การย่อยสลายของอาหารของท่านไม่ดี โซตัวสารส้มตัวนี้นะคะหรือ Advanta C ไปช่วยกระตุ้นและช่วยปรับสมดุลของเมตาบอลิซึมของท่านนี่เอง และยังไม่จบค่ะ มีพลังเพิ่มเติมแล้วยังไงอีกคะ ถ้าคนที่ชอบออกกำลังกาย กิน NRG นี่จะเผาผลาญได้เยอะกว่าเดิมอีก ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีโครเมียมอยู่ในนี้ แร่ธาตุโครเมียมนี้ทำอะไรให้ท่านได้บ้างคะ แร่ธาตุโครเมียมนี้สุดยอดมากค่ะ เขาไปหยิบไขมันค่ะ เขาไปหยิบกลูโคสค่ะ เขาไปหยิบคาร์โบไฮเดรตค่ะ ที่ถ้าทิ้งเอาไว้ไม่ใช้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ หน้าท้องไขมันที่พอกอวัยวะ ตัวโครเมียมนี่ไปหยิบพวกนี้ออกมาค่ะ ขยำขยำด้วยกัน แล้วมาทำงานกับ Advanta C ใช้เขามาเป็นพลังงานเพิ่มเติม so ทุกครั้งที่คุณกิน NRG คุณมีพลังงานเยอะขึ้น และมีแร่ธาตุกับวิตามินนะคะ ที่มาช่วยทำให้ท่านเผาผลาญไขมันได้มากกว่าเดิม อันนี้สุดยอดมากๆนะคะ มีลูกค้าหลายท่านที่ออกกำลังกายเยอะมาก และไม่เคยลดน้ำหนักได้เร็วขนาดนี้มาก่อน ถ้าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการที่จะดื่มกาแฟนะคะ หรือดื่มพวกน้ำชูกำลังที่มีน้ำตาลเยอะมาก เรามาเปลี่ยนมาทาน NRG ดูค่ะ แค่ 1 เม็ดค่ะ ชีวิตเปลี่ยน guarantee ค่ะ นี่คือสินค้าทั้งหมดของบริษัท Total Life Changes ในประเทศไทยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อทาง TLC Hotline ได้หรือแน่นอนค่ะ คุยกับเพื่อนของท่านที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่านนะคะ แล้วมาพบกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ